อ้าวครับคือครับ
สวัสดีครับ
ผมอับ SkyRider และนี่ก็คือเกม War Thunder อ่าผมอยู่อยู่กับใครครับอยู่กับใครฮะ
ครับ ผมนายเควินฮีโร่ไกนะฮะ
อ่า
นนท์นั่นแหละครับแหม
อืม
จากรายการเอ่อไม่มีสาระ
มึงไม่มีรายการไอ้สัส อ่ะมาเรามาเล่น War Thunder ในรูปแบบของ tank arcade นะก็จะเป็นแบบคล้ายๆ World of Tank นั่นแหละแต่ผมจะไปเล่นอีกทีหนึ่งกับเขาเนี่ยแหละกับเพื่อนอีกหลายๆคนโอเคนะเรามาเริ่มเกมกันเลยพร้อมยังเออมึงพร้อมแล้วนี่หว่าไปเลยนะ
พร้อมแล้วไปเลย
Panzer Four คอยแม่งจับติดเลยเฮีย
อะไรอะไร อันเซอร์โฟอ่าดูดนิ้วฟินไม่ใช่อีไตอีไตอีคืออีคือ
คือของ
เรื่องผิดเรื่องผิดเรื่องผิดเรื่อง
นี่มันจะออกมาเป็นรูปแบบนี้อ่ะ Domination
โอเค มาแล้วนะครับกับ map ที่มีชื่อว่า map อะไรมา
Domination คาบาน คูบาน
อ่า
คูบานแสดงว่าคูแม่งต้องเป็นดอกไม้
นี่คือดอกบานมากเลยคูบาน
คูบาน
คูดีบานแชมป์เลย
อะไร อือฮะมันต้องเป็นอย่างนี้เลย
คู โอ้ my goodness
นี่คำนี้จะช่วยปลุกใจเราได้
ทำอะไรนะ
Panzer Four
เริ่มจากสเต็มกระฉุดก่อนแล้วกัน
ฮะ
อ๋อโอเคนะครับแม่ตอนนี้เราก็อยู่ในกับเกม War Thunder นะฮะเราก็จะมาไล่สาระกันเหมือนเดิมเช่นเคย
เช่นเคยเฮียเลยนะ
เคยคลิปคลิปผมเนี่ยมีไม่กี่คลิปเองแต่กูจะทำให้มันไร้สาระกว่านี้
กูเพิ่งได้เล่นกับมึงแม่งยังจะบอกว่าเหมือนเคยไอ้สัส
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นๆนะใจเย็นๆต้องพูดให้เหมือนสนิทกันเข้าไว้
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อ
ครับตอน
เฟียวฟ้าวเลยทีเดียวเชียว
ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีหนึ่งสี่สิบสี่นาทีโคตรพ่อโคตรแม่ง่วง <laughs> แต่กูก็ยังได้มาเล่นเกมกับมึง
นอนดึกจังนะครับแหมใจ
แน่นอนแน่นอนผมนกฮูกอยู่แล้วลักษณะผมจะคล้ายๆมาโกะ
ฮูก อะไรวะที่ไม่รู้จัก
มึงไม่เคยดูเกิร์ลพันเซอร์มึงไม่รู้หรอกไอ้สัส
คงจะเคยดูแล้วนะ
มันโหลดนานจังวะโหลดนานอย่างนี้กูจะแจ้งแฟงแกไลน์
นูบเน็ตนูบเน็ตนูบ
แฟงแกไลน์แฟงแกไลน์
ไอ้บ้าเน็ตนูบ
แฟงแกไลน์
เป็นแค่ไลน์นี่ไปเกี่ยวอะไรแล้ววะ ไปเกี่ยวอะไรกับเน็ต
ไม่รู้
ถ้าไปกีฬามึงทำถ้ามันถ้ามันทำเน็ตช้านี่ก็คงจะไม่ว่าอะไรนะ สงสัยไม่เล่นเล่นไอเล่นเกมเอ่อ โหลดเกมเพลินไปหน่อย
เออเออเออ
เน็ตช้า
เอ้ยอัน
มาเดอร์มาเดอร์
อันนี้พูดผิดมันมันมันไม่ใช่ซิงมันไม่ใช่
เดี๋ยว
single line มันต้องเป็นเพราะ single gateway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 
ได้ข่าวว่า ได้ได้ข่าวว่าเกียน เกียนเกมเมอร์ไทยมันไอ้นี่ไปแล้วเนี่ย
เอ้ยผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ
เหรอนี่นี่เป็นไอ้พวกที่ไปไปช่วยลุมกันกด เอฟ ห้า ใช่ไหมโอเคจำได้
ถูกต้องผมเป็นนักบินผมก็ต้องเอฟ
เป็นฮีโร่เป็นฮีโร่ฮีโร่นะเนี่ยฮีโร่
ห้า มึงก็ มึงก็ฮีโร่มึงก็ฮีโร่
ไม่ กูไม่ได้ไปกดด้วย
มึงก็ฮี มึงก็เป็นฮีโร่ไงเควินฮีโร่
อ๋อชื่อชื่อชื่ออ๋อชื่อโอเคโอเค
กว่ามึงจะ get ไอ้ควาย
เออตีนแหก ตีนแหกอ้า
มึง
ใครมันยิงฉัน
คุณอาจจะเห็นอย่างที่ไอ้นนท์มันพูดกันนะฮะบอกว่าตีนแหกตีนแหกใครยิงใครยิงน่ะ
เอือ เอือ
คือ
เอือ
เครื่องผมค่อนข้างจะ delay นิดนึงกากสัตว์เลยจริงๆ
โหวูเบอริน โหมันยิงมาไกลมากคือทุ่มเข้าลางแหก
เฮ้ยนนท์อย่าพูดยั่วกูตอนนี้กูยังไม่ได้เข้าเกมเลย
จบ เดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยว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 โดนเดี๋ยวบูเบอรินโดนเดี๋ยวบูเบอรินโดนเดี๋ยวก่อนอื่นใครก็ได้ไปยึดจุด A จุด B จุด C เท เฮ้ยอารมณ์ขึ้นแล้วเนี่ยไม่ใช่
ให้กูเข้าเกมให้ได้ก่อนดิสัตว์
รีบไปยึดยึดกันได้แล้ว ใจก็ได้สหาย
เอ้าเฮียแม่งเข้าด้วย
เย้ ฮ่าเย่ยง ฮ่าเย่ยง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Ready for battle sir เสือกแหลกเองไอ้เหี้ยปิงปิงปิง ปิงพ่อมึงสามร้อยเย็ดแม่
อ๋อถ้าเน็ตจะถ้าเน็ตคุณจะสุดยอดขนาดนี้นี่ผมก็แบบว่ายกมือไหว้เลยแล้วกัน
อืม
ก็เออเลยจุด B นี่ใครก็ได้ทำอะไรที
ไอ้โนต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนินเขามันเยอะเกินเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โนตมึงอยู่โซนไหนมึงอยู่โซนไหน
เออ fucked up อ้าว enemy kill เออสตุมสตุมสตุมอืมอ้าว อ้าว เออ enemy kill let's go point point ไหน point B let's get capture ไม่สนแล้ว
ไอ้นนท์
ไม่
กูบอกไปเลยนะกูเล่นรถถังแล้วปิงแดกมันเหี้ยหนักกว่าที่กูเล่นโมันเหี้ยหนักกว่าที่กูเล่นเครื่องบินแล้วปิงแดกมากเลย
ก็นะรถถังแต่คุณยังยังไม่ชินกับมัน เออโอ้เฮือ Enemy has shot me เดี๋ยวกูหาที่ซ่อมแป๊บนึง ซ่อมเร็วๆนะ ยังคิวไว้สักคันเลยอ่ะ
ปืนกลมันยิงยังไงวะ
โอ้ซ่อมนาน โอ้เอ็มสิบเดี๋ยวใจเย็นๆ ซ่อมอยู่ใจเย็นๆ โอ้โหมันฟาดเออ เออเออเออออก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 จากโลกจากโลกโดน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 โอ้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  โอ้โอ้ซ่อมซ่อมได้ไหมซ่อมได้ไหมซ่อมได้ไหม คนขับเรือสามคนสุดยอดมากจังหวะนี้ Panzer Four ชั้น
ไอ้นอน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 
ฮะ
รู้จักหนังเรื่อง Fast and Furious ใช่ไหม
ใช่
แต่ที่กูอัดนี่คือ Lag and Noobly
แอนนูบลี่นูบนูบ everywhere เฮ้ยนี่
Fucking no kid
ฟังตายูวิช โอเค เรามาถึงจุดนี้ยังไงจุดที่เรียกว่า บัม มันเคอรี่ไฟอีกแล้ว อีกแล้วต้องรีบออกจากวง สุดยอด โดนไหมเนี่ย ไม่โดนชัวร์เลย นัดหนึ่งนัดหนึ่งเร็วเข้าโหลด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  อืมโดน โหลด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  ตายยางไอ้มาเด้อ โหลดเถอะ โหลดโหลดโหลด อืม ดับ เท่กว่าจะตาย เดี๋ยวไปไปบินเล่นดีกว่าโอ้ยบินเล่นอะไรเนี่ยเดี๋ยวใจเย็นเย็นใจเย็นเครื่องบินรบมาอืมเอาเครื่องบินญี่ปุ่นอีกครับ จังหวะนี้นะฮะเครื่องบินรบสามลำนะฮะเราเล่นเราเล่นเราเล่นลำนี้ก่อนเลยละ เรือล่วงไม่รอด โอเคช่างเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไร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 โอ๊ยโอ๊ย artillery artillery ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น ไม่เล่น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 รีบกลับมาเลยจังหวะนี้โอ้โหโชคดีจริง จะตุ้มแถวนี้นะ เร็วใครก็ได้ยึดจุดหน่อยเร็ว เดี๋ยวมองเห็นอะไรเลย
อ้าวกูตายเพื่อน
ลาก่อยเพื่อน ฉันจะคิดถึงนาย นายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน
ผมขอมอบโล่ให้คุณเลยครับ มึงแม่งแถได้โล่จริงๆเพื่อน
อ้าว
Son of a bitch
เยสเครื่องเครื่องยนต์ไฟไหม้เดี๋ยวฮัลโหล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 ที่อยู่ตรงนี้เชอร์แมนฮัลโหลได้ยินฉันไหมนี่ใส่เชอร์แมนยับอะ
อ่าฮะ
เอ้า ไม่น่าเลยชีวิตฉัน เกาะเข้าเอื้อ เดี๋ยวสตัมไปชุดแล้วกัน ชอบปืน เจ็ดจุดห้า เอ้ย เจ็ดสิบห้า มิลมิลใช่ไหมพวกพันเซอร์โฟร์อ่ะพวกสตุกเนี่ยมันใช้ปืน เจ็ดสิบห้ามิลลิเมตรใช่ไหม
เหรอ
ก็นะ ทีมจะแพ้แล้วไม่มีใครไปแคปเลย จบ
อ่า
เออดื้อดื้อดื้อสำหรับคลิปนี้จะจบแล้วนะฉันไม่ถ่ายต่อแล้ว
กูก็ไปถ่ายแล้วไอ้เหี้ยอนาถ
ขี้เกียจครับ
เฮ้ย รู้สึกเหนื่อยใจกับการอัดคลิปวิดีโอ ซึ่งเราเล่นไปก็กากอยู่ดีทำไมครับ เน็ต เหนื่อยใจ
สตัมกระชุดอี ฮะ
มึงอยู่ที่หนึ่งได้ไงวะนนท์ อ่ อ่า สำหรับไอ้คลิปหาเหวเวนตาไลนี่ก็ขอหยุดไว้เท่านี้ก่อนนะฮะ โอเคนะฮะ อย่าลืมไป sub ไอ้ channel ที่ผมเล่นกับอีกคนนึงที่ผมเล่นนะ โอเคนะครับ bye
<laughs>